มื้อนี้ของเต็มเลยนะ เอลที่มาซื้อเหรอ ไปซื้อของร้านเอ้ยมา ลุกขึ้น ลุกขึ้น
พ
า
พากันเฮ็ดหยัง หือ
พี่ไปซื้อ
พากันเฮ็ดหยัง พากันเล่นของข้าน้อย
พ่อ
ทำความเคารพก่อน สวัสดีครับก่อน
พ่อเป็นหยังน่ะ
สวัสดีครับก่อนแม่ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับหล่อๆ ก่อน
พ่อ นี่ไง เราเปิดร้านค้า
มาจะกินบ่มา สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ็ดมืองามๆ เฮ็ดมืองามๆ ก้ม
สวัสดี
ครับ
พ่อ เราเปิดร้านค้า
บ่ เอาของข้าน้อยกับน้องบ่ ฮ้อนบ่ เบิดฝนละฮ้อนบ่ลูกวะเนี่ย พ่อครับ ครับ เป็นสองเอื้อยน้องครับ
ไปยืนขึ้น เอาใส่
สองเอื้อยน้องจังซี่ล่ะ ของข้าน้อย
มาที่นี่ เอลที่ก็อยากได้ของเล่น มาที่นี่ เอลที่ก็อยากเปิดกล่องสุ่มเลย
เปิดกล่องสุ่ม
เดี๋ยวจะเปิด
โอ้โห นักยิงปืนบ่นี่ ทำความเคารพดูเลย ใส่แว่นตาไหมดู ใส่เบิ่ง
พ่อครับ พ่อ พ่อ พ่อ
เมื่อนี้อยากฟอร์มหลายนะครับพวกนี้
สวัสดีค่ะ ลูกมัน
เอาใส่เบิ่งดู ใส่แว่นตาเบิ่งดู ใส่แว่นตา ใส่แว่นตายิงปืนเบิ่งดู อันนี้ใส่กันลูกปืนก็ ใส่แว่นตากันลูกปืนไว้ก็นี่ กันลูกปืนเด้ เนี่ยที่เอาใส่กันลูกปืนละเนี่ยโอ้ที่เอายิงปืนเลยที่เอา
ปังปัง
เออยิงเลยยิงเลย ยิงพุ่นยิงพุ่นยิงใส่ป่าพุ่นที่เอา ยิงนกเลย
ไปยิงป่าดีกว่า
เออ ยิงนกเลยยิงนกเลยที่เอาพุ่นอ่ะโอ้ยที่เอายิงปืนน่ะ
ปังปัง พี่ เอ็ม
ฟอร์มครับ
นั่นไงนก
ฟอร์มขนาดเลยพวกมือเนี่ย
ปังปังปัง
ไปสิพาไปเบิ่งน้ำแกงไป ไปแล้วไปสิเบ็ดใส่แว่นตายิงปืนก็ทำความเคารพใส่แว่นตาไว้สิพาไป ทำความเคารพกันมานี่
ฮ่าฮ่า
ตัวแสบดื้อแลตากแดด
อะไรบ่ได้เพราะมันหังบ่ได้
ครับ ไป เข้าไปเบิ่งน้ำแกงเนี่ย รู้จักว่าน้ำแกงไง
พ่อน้ำแดง
รู้จักว่าน้ำแกงคือหยัง
จักเป็นน้ำเอาไว้ฉีดเวท
เขาจะบูไป
น้ำท่วมมาแล้วน้ำท่วมน้ำแกง
เขาจะบูไปใช้อ่ะ
ครับ
เขาจะบูไป
นี่ไงตัววูหน่อยเนี่ยตัววูหน่อยหน่อยเนี่ย
จากตัววูไปใส่ ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไปขึ้นรถ
ฮัลโหล
อะไร เข้าไปเอาสิ
ครับ
ไป
ทางนี้บ่โอ้ยยังมาเบิ่งน้ำแกงว่ะ
ไปสิบังน้ำแดง
เบิ่งน้ำแกงว่ะ
ไปน้ำแดงสิ
เดี๋ยวพากันขี่รถมาเบิ่งน้ำแกงนะครับ เบิ่งน้ำแกง
เอ๊ะข้ามีปูด้วย
ครับนี่ยังก็
มีปูน้อย
มีปูน้อยโอ
มีหอยพร้อม
้ขาใหญ่อยากเบิ่งน้ำแกง
มีหอยเนอะ
มีหอยน้ำ มาเบ็ดสิดป่าเลยเด้อ
แกงอ่ะ
ครับน้ำท่วม
น้ำแกง
ขนาดสิเป็นน้ำแดง
น้ำแกง
น้ำท่วมมาเลยพุ่นนะของหน้าเพิ่น น้ำแกงพูนเฮือนเฮาพุ่นครับ
เอ้ย น้ำแกงนั่นไงเฮือนเฮา
พูน เฮือนเฮา
น้ำแดง
แนมไปทางพุ่น อันนี้คือด้านหลังสวนนะครับที่มองลงมานะครับพูนเฮือนกัน
น้ำ ถ้า
นี
สิเป็นน้ำแดงน่ะ
่เฮือน ไอ้สิเบ็ดน้ำแกงว่ะเออเดี๋ยวยังซิดเดี๋ยวขี่รถเบิ่งก่อน เขาปากับลูกเบิ่งน้ำแกงกันพุ่นนะ โอ้ถ่วมมันเลย
ถ้าทางไป
อุ้ยพ่อมึงนี่น่าจะลึกเบิ่งดิมันขึ้นเกือบฮอดถนนแล้ว
โอ้ อะไรเห็นปะน้ำแกงวะ หายใจตื่นเต้นนะ
อุ้ยพ่อนี่ไงขึ้นฮอดถนนแล้ว
เออ
อันเนี้ย
โอ้ถ่วมหมดถนนละ
อุ้ย
เบิ่งดูมีลูกปลาโดปะ
มี
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อมีปลาโดหลายบ่เบิ่ง
ปลาชะโดเหรอ
หายใจเบิ่งปลาโดเด้อมันสิได้
อาจารย์เขายังไปบ่ได้
ครับผม ไปบ่ได้ป่ะโอ้ไปได้ไปได้ไปได้
ลุยน้ำไปเลย
ลุยน้ำไปเลย
นี่ครับโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถครับ
ว้า วเอ็น น้ำไปเลย
รัชกาลที่เก้า
นี่ไงน้ำตื้นๆ
โอ้น้ำท่วมบ่ล่ะ อู้นสวนเฮา ปูน ปูนครับสวนเฮาเฮือนเฮาก็อยู่พุ่น ที่เฮาแนมมาทางหลังนะครับนี่ บ้านผมก็ติดฟาร์มตัวอย่างเลยนะครับโครงการหลวงเลยนะครับตอนนี้น้ำท่วมครับนี่
เนี่ยน้ำท่วมทางไปว่าได้เลย
แม่น้ำโขงมันอยู่นะครับแม่น้ำโขง
เอาไปเยอะ
มันอยู่ก็เลยแม่น้ำสงครามที่ไหลลงแม่น้ำโขงมันก็เลย ระบายมาท่านก็เลยอยู่เฮ็ดให้ทั้งปีเป็นแก้มลิงนะครับเป็นจุดรับน้ำ
แม่ไปได้
มันก็เล่นให้น้ำท่วมโอ้ไปได้บ่เนาะ
อยากเล่นน้ำอ่ะ
นี่
เอ๊ะใส่ชูอยากเล่นน้ำ
เออ นี่ใส่ชุดว่ายน้ำบ่
ใส่ชูชีพพ่อน้องบอกว่าใส่ชูชีพ
เออใส่ชุดว่ายน้ำบ่
พ่อจากน้ำมึงนี่มีหน่อยเดียวมันเต็ม
ครับ ครับ เต็มมาเลยเนี่ยทางไปบ่ได้ละ
ไปได้ ไปได้
เนี่ยทางไปบ่ได้แล้ว
แน่
โอ้ลุยไปบ่ได้ดอกนี่ ท่วมขึ้นหลายก็เก่าตัวนี่ โอ้ ขาใหญ่ขี่รถลงน้ำเลย
เชีย
โอ้ตื่นเต้นว่ะ
วิหลนว่าใช่กับเจ้า
พูดนะ โอ้
ไปว่าได้แน่เนาะ
ผมรอแล้วผมรอแล้ว
พ่อจ้าเลยอยากลงยางเหล่นน้ำอ่ะ อุ้ยที่ไอเห็นหอยพ่อม อาเชีย หอยพ่อ พ่อลงยางเหรอ
โอ้โห
ลงยางเอาเถอะ
ไปบ่ได้แท้ๆครับ ไปได้สักนี่ละบ่กล้าไป เดี๋ยวถอยกันถอยกัน ไปลงอยากลงบ่อยากลงน้ำแกงบ่
แม่เลยอยากลงไว้เลยน้ำ
ฮะ ใส่ลงมึงเนาะ
ลงได้ลงได้ลงได้
โอ้โห โอ้โหพูดนะพูดนะพูดนะ
เอาไว้ซะแม่แว่นตาน่ะ
น้ำตาไว้น้ำตาน่ะ ไหนพ่อ
พี่ตอนนั้นได้เห็นหอย
โอ้ขาใหญ่เลยน้ำอยู่กลางทางเลยครับ ครับ
จะหอย
โอ้ไฟใช้รถบ่ พูดอะ ท่วมครับ ถนนนะครับเนี่ย โอ้ ท่วมรถเลย โอ้สามารถมาตึกแหได้เลยครับนี่ น้ำท่วมมาเลยนะครับเป็นน้ำเบิดแล้วก็เป็น แก้มลิงเป็นพื้นที่หลายพันไร่นะครับหลายพันไร่เนี่ยก็เป็นน้ำหมดเลยขาวหมดเลย นี่ โอ้แน่เป็นถนนเลยนี่ครับถนน สิบ่ค่อยเห็น บ่อยๆนะครับ ปีใดที่ ฝนดีปีใดที่น้ำดีก็สิ จังซี่แหละครับนานๆทีมีน้ำแกงพาเด็กหน่อยมาเล่นน้ำแกงมาเบิ่งน้ำแกง โอ้ขายใหญ่อยากลงร้อยแล้วป่ะนี่ <laughs> จอดรถ เครื่องหล่อเลย ลุยไปไม่ได้หรอครับเนี่ย โอ้คักบ่ โอ้ขาใหญ่เล่นน้ำแกงวะครับ ละ
แม่บอกว่ามันมีปิงแล้วว่าไก่ย่างเลย
เออมีปิ่งข้าวใหญ่เด้
ครับ
ครับ
เป็นจ๋า
เออที่ธรรมตา เอาไว้พ่อแม่
พ่อแล้วเขาขึ้นหลังกระบะ
พ่อแม่ พาเด็กหน่อยมาเบิ่งน้ำแกงครับ
ปิงเกาะขาเอลที
มามีสายไฟอย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้มาพี่
โอ้ย นี่
<laughs> นี่นานๆทีได้ เป็นน้ำแกง
วิ่ง
เด้บ่เฮ็ดพ่อแม่พ่อเปียกพ่อขับรถบ่ได้พ่อ ผู้ใดเปียกแล้วนั่งหลัง เอาเบ็ดมาพร้อม
เอาไปเบอร์
โอ้สิปลาใหญ่พร้อมบ่บัดนี้ ครับ
ถ้าเราถอดเกิบไปหลังกระบะ
โอเคโอเค
เราจะไปหาหอยละ อาหาร
พ่อครับครับ ครับโอ้ โหขาใหญ่ได้มาเล่นน้ำอ่ะบ่มุดเด้อบ่มุดเด้อเล่นดีๆเล่นดีๆ เล่นน้ำแกงโอ้พุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ คักบ่ คักบ่มาเล่นน้ำแกงน่ะ <laughs> มาทางพี่มาทางพี่พี่มาย่างมาเบิ่งป่าพี่ มาเร็วมาเร็วเนี่ยเดี๋ยวลุกขึ้นลุกขึ้น ทมพี่ ทมพี่ ย่างค่อยๆย่างค่อยๆจับพ่อ ย่างดีไม่ตกหลุม ย่างนำทางนะลูกเด้อย่างออกนอกย่างข้างๆเด้อ ครับ เด้หนทางดำโอ้เพียงขาต้อยขาใหญ่เลย รถเข้ามาบ่ได้แท้ๆครับนี่ รถเข้ามาบ่ได้หรอกครับนี่เพียงหัวเข่า เพราะว่ารถเขาเป็นรถเตี้ยนะครับ โอ้น่ะโอ้น่ะไอ้นี่ก็โอ้ ฮาว ฮาวดีใจทางรถมาเป็นทางเรือ
ช่วยด้วย
ฮะ
พระเจ้าเอาเรือ
บ่ โอ้ทางรถคือมีเรือซะ ทางรถรถบ่ได้แล่นตัวนี้ป่าบ่ ป่ามันหลายเลย มาหาตึกแหน้ำทางเลยนะครับทางดำนี่ ใส่เบิ่งดู
มาตายแล้ว
โอ้ทางรถแต่เป็นทางเรือครับ โอ้ ทางรถแต่เป็นทางเรือมันก็จะถ่วมหมองมันต่ำนะครับ
ป๋า ป๋า พ่อเอาไปตึกไปไหน
ต้นมะฮุงเสียน้ำในตายไปละ
ต้นมะฮุงครับ ต้นมะฮุงก็จะแช่น้ำ
อย่าเฮ็ดปลาน้ำ
ตายหมดละ
นี่เราเอากระโปรงลงเลยนะ
อย่าเฮ็ด
ไปไปมาทางพี่มาขึ้นรถ มาเร็ว
พ่อเขาเล่นน้ำเหรอ
เล่นไหมเล่นไหมเล่นแล้วนั่งหลังกระบะ ค่อยไปเปลี่ยนกันน้อง เล่นไหมพามาเล่นน้ำแกงนี่
วิ่ง
<laughs> บ่มุดเด้อบ่มุดเด้อ บ่มุดเล่นได้แต่ว่าห้ามบ่หัวมุดบ่เฮ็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 ด บ่เฮ็ดเปียกบ่สาดบ่ลงไปทางนั้นบ่ลงไปทางข้างลูกมันเล่นน้ำทางมาย่ามาพี่ย่ามาพี่ ย่ามาทางพี่มามันเลิกมา
หน้ารถไป
ไปเล่นมังนารถไป พ่อครับ พ่อครับ ครับ ครับ จับอยู่ จับอยู่ ไปให้แม่จับ ไปให้แม่จับ ให้แม่จับ
พ่อละตัวเตี้ยขนาดลงน้ำ
มันย่างลงทางข้างเด้อ ตกลงไปไหล่ทางมันเลิกท่วมหัวเลย
อุ้ย
ย่างบนทางลาดยาง
กล้วยน้ำท่วม
ไป
หน้าเบ็ดนี่นะ
ไปเล่นพุ่น
เอาคือบ่จับเอาเองจ้ะ บ่อีหยังอะนะ พี่ พี่ ยืนขึ้นเบิ่งเด้อ พี่ พี่ ยืนขึ้นเบิ่ง ยืนขึ้นนะ
ยืนขึ้น
ยืนขึ้นไม่โต
ถมพี่ ถมพี่ เอ๊ะ อย่าไปอมน้ำไหมล่ะ พ่อครับ ครับผม พุ่น พุ่น ไป ยับไปเลย พุ่นไป รถเข้าไปบ่ได้ ว่าสิไปทะลุไปทางพุ่น ลงไปทางพุ่นก็เป็นน้ำ เป็นขาว เป็นคือจังทะเลเลยนะครับ พื้นที่รับน้ำ
เอ้ย เลอะปะนี่เอ้ย อย่ามาใกล้เด้อ
ครับ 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 อย่ามุดแม่ น้ำมันอันนี้ลูก น้ำมันบ่แม่นน้ำสะอาดลูก แต่ว่ามันก็ใสอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นน้ำธรรมชาติ
หอยมันมีแค่สามตัว
ขาใหญ่นะ มาเบิ่งน้ำแกง ดีใจแล้วเด็กน้อยเห็นน้ำ ต้องปล่อยบ่ได้ครับ ต้องระวังเอา เราอยู่นำทางดำเนี่ย มันก็ส่ำนี่นะครับ ส่ำหัวเข่าส่ำนี่ครับ แต่ว่าอยู่ไหล่ทางเนี่ยมันก็จะเป็นคลองอันตราย
พ่อเราเป็นนางเงือก
หาหอยบ่ไปทางข้าง สาหร่ายน้ำแหน่ตัวหั่น เปิดขาใหญ่คัก อย่าแล่น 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 โอ้ย มากขนาด <laughs> พุ้นล่ะ ลงลอยล่ะ พามาเล่นน้ำแกง มาเบิ่งน้ำแกงครับ นี่เป็นโครงการฟาร์มตัวอย่าง เป็นโครงการหลวงทั้งเบิดเลยนะครับ ปีนี้ได้เห็นน้ำแกง บ่ได้เห็นน้ำแกงโดนแล้วครับ ปีนี้พายุมันก็เลยมีน้ำแกงนะครับ เอกเขากำลังล้างรถ เราคู่กับสไลด์มา มา มา พ่อพาเมือแล้ว มาแล้ว ไป ไป มันค่ำแล้ว
นี่ตัวยังไงนะ หันมาไหม
ตัวยังฮะ ตัวยัง
ตัวไหน
จูน้อย จูน้อยมันตื่นแล้ววะ
เห็นน้ำมันเปื้อน นั่นลุกขึ้นโทษพี่นะเขาปากเด้อ อย่าโอมนะ
Help me! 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 Help me!
อยู่ตรงนี้ก็แนมไปเห็นเฮือนเฮานะครับพูน
Help me!
เด้สวนเฮา
Help me!
ที่เฮาแนมลงมา ด้านหลังที่น้ำท่วมก็ตรงนี้นะครับของป้าตัวยัง
อย่านะลง ไปโยง
หืม
ไปโยง
ไปเลยไปกับบ้าน
จะไปเล่นน้ำต่ออยู่เหือน
กลับบ้าน
เฮ้ยพ่อนี่พ่อรู้
เขียดมุกได้ไหม
พี่พ่อนี่พาลุยน้ำ
นั่งลงนั่งลง
มาไปเลย
นั่งลง
แม่ค่ะเจ้าเฮ้ย พ่อพาลุยน้ำ
เดี๋ยวพาน้องนั่งลงนั่งลงลูก
พี่นางลงแม่ทำนี่เลยน้ำ
บ่
เฮ้ยแม่รอถ่วมน้ำ
ไปกลับบ้านนั่งเด้อนั่งเด้อตกรถเด้อ ผู้ใดลุกขึ้นตกรถเลย
ตา
จ้า
ครับ
ครับผมมันต่อ
ผม
ไปกลับบ้านกั
ลุยน้ำไปเลยไปลุยน้ำ
น น้ำเต็มหนองเลย เต็มทางท่วมทางเลยบอกโอ
ไปลุยน้ำไปเล ย้
ลุยน้ำไปเลย
แม่ไปเลย
ไปเล
อุ้ย
ยโอ้ คักปะ
ครับ อุ้ย
คักปะ คักว่าไงนะ คักบ่ เหี่ยวแล้ว
แม่กบ
สิจอยจำเอื้อยแล้วนี่
อยากเอาอีกอ่ะ
ไป กลับบ้านแล้วก็
เด็ก
กลับบ้านกัน
อุ้ย
ฮะ
อุ้ยแม่น้ำท่วม
เฮ้ย น้ำท่วมบ่ลูกโอ้ไปเลยโอ้
ไปเลย
คักบ่ คักบ่เอาดีนะ อยากมาไหมบ่
อยากมาใหม่
อยากมาไหมบ่
อุ้ยแม่ ปลาดุก
ฮะ
ปลาดุกน้อย
ปลาดุกหรือปลาคอ
ปลาดุก
อุ้ย
เอ้ยปลาคอน่ะจะเป็นปลาคอเพราะว่าเราบ่เห็นอันนั้นน่ะ หนวดมันน่ะ วิธีรังนก นั่นน่ะเห็นมันน่ะอยู่ทางนั้น อุ้ยแม่มีไก่เป็ดแล้วก็ลูกเป็ด
ครับผม
ครับผม
เล่นน้ำครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับไปนะ มาหันหน้ามาเช็ดมุกกันแล้ว ที่น้ำท่วมแล้วอันทางใต้เฮือนเฮากะ หันก้มลงลูกนั่งลงมานี่นะนั่งลงโอเค
แม่อยากให้น้ำท่วมเฮือนเฮาหน่อยเดียวแม่แม่แม่นี่ดู
นั่งไหมนั่งไหมบัดนี้นั่งไหม บ่ เป็นทะเลไปแล้วทางใต้เฮือนเฮา พูดแนมไปพุ่นเป็นเฮือนเฮาอะ
แม่เราอยากให้น้ำ ท่วมเฮือนเฮาเราจะได้ออกมาเล่น
โอ้ย ท่วมแล้วสิไปอยู่ไสบัดนี้
เฮือนเปิด
เฮ้ยป้าเปิ้นก็หนีน้ำท่วมคือกัน
แม่แม่เปิดปุนเอาน้ำกว้าง
บ่ป้าเปิ้นหนีน้ำท่วมบ่หันหน้ามาแม่เบิ่งดู โอ้ยขี้มูกกะย้อยนั่งลงแม่บักลานั่งลงแม่
มาหา ที่หนาวปะ
ที่นั่งลงเคยแอวนะนั่งลงจับเคยแอวนะ
หนาวปะ หนาว
ไปกลับบ้านกันหนาวเว้ยทีน่ะ
แม่หนาวปะ เราบ่หนาว
หนาว
ตาบ่หนาว
ลาบ่หนาวลานั่งลงบ่ลุกมันสิตกรถเข้าใจบ่ เห็นไหม
โอเค
ไปกลับบ้านกัน ไปกลับบ้านกัน Let's go เร็ว
Let's go.
Let's go เดี๋ยวพี่อาบน้ำยังจ้ะ อันนี้อาบน้ำน้ำท่วมไหม
โอเค
แกงน้ำท่วมบ่ ไปกลับบ้านกัน Let's go บ่ยืนเด้อมันสิตกเด้อ